สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆนะครับ มาชมกับโซนที่นะครับ เป็นโซนที่แท้ดูง่ายคัดสวยนะครับ นี่เราก็เริ่มต้นที่องค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับ ฟอร์มเขาก็จะนะครับประมาณนี้เลยนะครับ จะมีคราบขาวที่เป็นคราบแท้นะครับ แล้วก็ผิวเดิมนะครับ ไม่ได้เป็นผิวรมดำนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ผิวเดิมๆจากทางวัดนะครับ ตอนนี้นะครับ กระแสเนี่ยนะครับกลับมานะครับสนใจกับ พระที่เป็นโซนเดิมๆอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับ แต่ส่วนที่คนบางท่านก็ชอบผิวทองนะครับ มันก็มีหลายแบบกันไป ส่วนตัวแล้วผมก็มีหมดนะครับ แต่แบบนี้นะครับจะราคาค่อนข้างแรงนะครับ เนื่องจากคนที่ได้ไปส่วนมากแล้วก็จะเอาไปทำนู่นทำนี่นะครับทำให้พระเปลี่ยนสภาพไปนะครับ ความเดิมเลยเหลือน้อยลงนะครับ แบบนี้ก็เลยนะครับค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ มีดินติดบ้างเล็กน้อย ดินแบบนี้ไม่ได้หลุดง่ายๆไม่ได้หลุดง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าโดนน้ำนี่นะครับสะดุ้งเหย่งเลยนะครับ หลุดหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นองค์แรกนะครับ เรามาชมองค์แรกกันก่อนนะครับ องค์แรกก็นี่นะครับ นี่ นะครับจมูกไม่ได้บี้นะครับจมูกแต่ว่าจมูกเนี่ยอาจจะมีรอยโดนถูแบบว่าเวลาโดนจับนะครับ ก็ผิวก็จะเปิดนะครับ ผิวเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆกับเคลือบลักลงรักปิดทองไว้ แต่ ผมก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่านะครับระยะเวลาอันยาวนานนี้นะครับทำให้พระ นะครับสนิมของเงินสนิมของทองเนี่ยมันกลายเป็นสีดำหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วนะครับ จากที่ผมเคยเห็นพระเนี่ยจะเป็นโซนเนี้ยที่ขึ้นจากกรุเนี่ยนะครับ จะดูง่ายนะครับ นี่ก็องค์แรกนะครับนี่ นะครับ ถ้าชุดแบบนี้นะครับ ราคาจะค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าจบนะครับ จบดูง่ายนะครับ แบบนี้ก็ถ้าโซนแบบนี้ผมสตาร์ทไว้ที่ 20,000 นะครับ โซนแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันเนี่ยอยู่ที่ 20,000 นะครับมาดูองค์ที่2นะครับ องค์ที่2ก็จะมีคราบดินอยู่บริเวณ นะครับ หน้าตักนะครับ นี่จมูกโด่งนะครับ จมูกโด่งนะครับ รอยริ้วอะไรชัดเจน ตัวหนังสือชัดเจนนะครับ นี่ครับ คราบต่างๆนะครับ นี่ พระรุ่นนี้จะนะครับหุ่นแน่นบึก นะครับนะเห็นปากชัดเจนถ้าดึงออกมานะครับดึงออกมานี้จะเห็นเป็นริ้วปากตื้นมากนะตื้นมากแต่เห็นชัดเจนนะครับนี่ ชุดนี้ก็สตาร์ทไว้ที่ 20,000 นะครับคือสตาร์ทเนี่ยไม่ใช่ว่าลดได้เยอะนะ <laughs> พี่บางครั้งนี่ลดไม่ได้เลยนะพี่เนื่องจากนะครับราคาตอนนี้ไปแล้วนะครับ อย่าต่อราคากันเลยนะครับของแท้ไม่มีหวานไม่มีหมูแล้วครับพี่ นะครับนี่ก็จะเป็นโซนเดิมอีกหนึ่งจะเป็นโซนเดิมหมดเลยนะครับเป็นโซนผิวเดิมๆหมดเลยนะครับนี่นะครับ เนี่ยนะครับ นะครับนี่เป็นองค์ที่3นะครับส่วนผิวเดิมเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยกรุเนี่ยจากกรุเนี่ยก็จะประมาณนี้ผิวจะประมาณนี้นะครับจะไม่ได้แบบว่าเหลืองมากนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหลืองๆไม่มีนะมีนะครับนี่เป็นองค์ที่3นะครับ นะครับ นี่องค์ที่4นะครับองค์ที่4นี่ โอ้โหนะ องค์ที่4นี่ราคาไม่แรงนะครับราคาไม่แรงนะครับนี่ เนื่องจากนี่จมูกนี่มีรอยโดนนะครับอันนี้นี่รอยบุบเลย นะครับแต่ผิวพรรณดีมากนะครับผิวพรรณดีมากนะครับสวดทรงดีมากนะครับเอาไปศึกษาได้นะครับแล้วก็เอาไปใช้พุทธคุณได้นะครับราคาเห็นแบบนี้ก็ต้องนะครับก็ต้องว่ากันหลักหมื่นเหมือนกันนะครับต้องว่ากันหลักหมื่นเหมือนกันนะครับดูและจดจำนะครับจดจำไว้ให้ได้นะครับ นี่ครับ นะครับอันนี้เกิดจากธรรมชาตินะครับไม่ได้นะจงใจให้เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเองนะครับมันก็เลยเป็นความสวยนะครับ นี่องค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่5นะครับองค์ที่5นะครับนี่เป็นโซนที่ผมได้เก็บไว้นะครับเก็บไว้แบ่งปันด้วยนะครับอันไหนเหลือก็เอาไว้ใช้เอาไว้เก็บนะครับส่วนตัวผมเนี่ยส่วนที่ผมเก็บเนี่ยผมก็มีเก็บของผมไว้นะครับแต่ว่าไม่ได้เก็บเยอะมากมายเพราะว่าอะไรครับต้นทุนมันค่อนข้างสูงแล้วพี่นะครับแต่ถ้าผมได้มา1,000เหมือนเมื่อก่อนนะผมก็เก็บ นะครับแต่ตอนนี้นะครับต้นทุนค่อนข้างสูงเลยแบ่งปันให้กับนะครับผู้มากบารมีนะครับแต่เอาจริงๆแล้วนะครับของแบบนี้นะครับพระเลือกเจ้าของ บางคนมีตังค์นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า นะครับจะมีพระครอบครองบางคนก็ต้องจำเป็นต้องขายนะครับใช้เงินนะครับบางคนไม่มีตังค์หรอกแต่ว่าได้พระมาเยอะ นะครับจำเป็นต้องใช้ก็นะครับได้ขาย นะครับบางคนก็ นะครับเอาเงินนะครับส่งให้ลูกเรียนได้เลยนะครับช่วงเปิดเทอมนี่ก็จะเป็นองค์ที่6นะครับ มาดูองค์ที่7นะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่7นะครับเป็นองค์ที่ค่อนข้างเอี่ยม นะครับดูง่ายนะพี่นะครับดูง่ายมากนะครับองค์นี้คือแท้ นะครับคือแท้ทุกองค์ผมขายผมแท้ทุกองค์ผมรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ นี่ดูง่ายนะครับ นี่นะครับองค์นี้จะเอี่ยมมากนะครับโดนดินค่อนข้างน้อยนะครับจะมีคราบที่คอเนี่ยชัดเจนนะครับตอนนี้นะครับกระแสเนี่ยชอบแบบนี้กันมากนะครับนี่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ เมื่อกี้องค์ที่อะไรที่7นี่องค์ที่8นะครับองค์ที่8ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าชอบอันไหนก็แคปไป นะครับนี่เริ่มต้นที่นะครับ 15,000 ถึง 20,000 บาทนะครับนี่ โซนนี้นี่องค์นี้ก็สวยมากนะพี่นะ สุดเข้มขลังอะหลวงพ่อเดิมอะพี่นะครับราคา หลักหมื่นเมื่อก่อนเราหากันจะแย่นะพี่เนาะ มาดูองค์นี้ครับ นี้6 7 8เมื่อกี้องค์ที่8อันนี้องค์ที่9อุ้ยองค์ที่9สวยนะเนี่ยองค์ที่9เนี่ย นะครับคัดเก็บอีกสักองค์ดีไหมนี่โอ้โหองค์ที่9ปากชัดเจนเลย จมูกนี่จมูกเศรษฐีเลยนะอย่างนี้นะ นี่องค์ที่9นะครับสวยงาม มากนะครับนี่ องค์ที่9นะครับอ่ะ องค์ที่10นี่องค์ที่10ก็จะเป็นองค์ที่ ปากชัดเจนมากนะครับปากชัดเจนนะครับ นี่นะครับ นี่ ผมคาดว่าองค์นี้ต้าจะเป็นการแต่งตะไบนะครับเพราะว่าน่าจะมีเนื้อเกินก็มีการแต่งตะไบบริเวณตรงนี้นะครับ องค์นี้สวยมากนะครับองค์นี้หน้าชัดเจนนะครับสวดทรงผิวพรรณดีมากนะครับเอี่ยม นะครับผิวพรรณดีนะครับร่องลึกต่างๆชัดเจนนะครับตำหนิพิมพ์ต่างๆชัดเจน นะครับ แต่ส่วน พระหล่อเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับแต่ถ้าเล่นง่ายเนี่ยนะครับดูผิวพรรณนะครับนี่มาองค์ที่11นะครับองค์ที่11ก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนผิวที่ไม่ได้ดำมากนะครับ ไม่ได้ดำมากนะครับสมมุติถ้าล้างเนี่ยล้างคราบต่างๆออกเนี่ยเหลืองเลยนะครับสำหรับองค์นี้เหลืองเลยนะครับดูครับตาจมูกปากชัดเจนนะครับตาจมูกปากเห็นชัดเจนไหมครับ นี่ ตาจมูกปากนะครับหน้าตัก แบบนี้ส่วนมากแล้วจากที่ผมเจอจากที่ผมซื้อนะครับจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดวัดหรือว่าคนที่มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนเขาก็จะเลือกโซนแบบนี้ไปผิวแบบนี้ไปเขาคิดว่าแบบนี้ สวยนะครับจากที่ผมเช่าหานะอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่ง คนที่จะมีพระประมาณนี้ส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดนะครับเพราะว่าโซนแบบนี้จะพบเจอได้น้อยแล้วเขาก็มองว่าเฮ้ยโซนแบบนี้เฮ้ยสีมันเหลืองๆเว้ยอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปก่อนนี่เป็นการคาดเดานะครับเนี่ยนะครับสวยครับแบบนี้ มันจะพบเจอได้น้อยแต่มันจะดูยากกว่าผิวดำนะครับผิวดำที่เป็นผิวเดิมเนี่ยมันจะจบง่ายแต่อันเนี้ย นะครับมันไม่ยากหรอกถ้าคนดูเป็น นะครับองค์นี้นะครับนี่ นะ มันก็จะมีนะครับเปลวทองคราบทองเนี่ยเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับและที่สำคัญองค์นี้จมูกโด่งมากจมูกโด่งสวยมากนะครับนี่นะครับ ต่อไปองค์ที่12นะครับจะเป็นฐานเตี้ยนะ ฐานเตี้ยผิวเดิมนะครับแบบนี้ก็อยู่ 8,000 บาทนะครับ 8,000 บาทพุทธคุณหลวงพ่อเดิมนะครับแท้ๆดูง่ายๆนะครับผมพูดเสมอว่าผมเน้นให้ดูง่ายนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะนะครับคราบกรุต่างๆนี่เหลือน้อยมากเลย นะครับนี่ เอี่ยมมากองค์นี้เอี่ยมมากผิวเดิมแท้นะครับผิวเดิมนะครับนี่โอ้โหขอบสันต่างๆนิ้วเท้าชัดเจนนะครับนิ้วนี่ตา นะครับรอยตะไบนะครับนี่สวยครับองค์นี้นะครับใหญ่บึกนะครับ อ่ะ มาดูครับนี่พิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางหน้าหนุ่ม หรือบางท่านก็เรียกหน้าฝรั่งนะครับนี่ องค์นี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับแต่นี่เลยติดตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้หล่อไม่เต็มนี่เห็นไหม ราคาเลยไม่ได้แรงมากนะครับแต่ถ้าเป็นโซนอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าฟอร์มนี้แบบนี้ไม่ตรงนี้เต็มนะต้องมี 20,000 นะครับแต่อันนี้ไม่ถึงนะครับนี่ มาดูองค์นี้ผิวเดิมนะครับจริงๆจะเป็นผิวเดิมทั้งหมดแหละนะครับแต่ผมติดคำว่าผิวเดิมไง นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบผิวล้างผิวแต่งเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วใช้ได้หมดแหละพุทธคุณ นะครับนี่แบบนี้นะครับจะเป็นหน้านี้เนี่ยก็คือนิยมนะนิยมมากนะครับนิยมมาก นะครับจะเป็น story ของวัดนี่องค์นี้เห็นปากยิ้มเลย นะครับ story ของวัดพนมรอกเลยสูง นะครับตัวต้องสูงใหญ่บึกนะครับหนาเห็นไหม สูงชะลูดเลยนะครับจมูกโด่งนะครับนี่เอียงไปทางซ้ายขององค์พระเล็กน้อยทางขวาของเราถ้าหันหน้าเข้านะครับ นี่ก็เป็นโซนนิยมเลยนะครับผมเอามาแบ่งปันพี่ๆเนี่ยเอามาให้พี่ๆชมนะครับหนึ่งเลยคือแบ่งปันให้ได้ชมนะครับสองเลยเผื่อได้เช่าหากันนะครับเพราะว่าของมันเหลือน้อยแล้วพี่นะครับของแท้เนี่ยเหลือน้อยแล้วนะครับเนื่องจากของเก๊เนี่ยระบาดเยอะนะครับราคาต้องขึ้นหลักหมื่นแล้วนะพี่นะไม่มีแล้วนะครับราคาเบาๆนะครับนี่ ของดีไม่มีหมูนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับสวยงามนะครับแล้วก็มาดูองค์สุดท้ายของ วันนี้ที่ผมจะให้ชมนะครับนี่ก็จะเป็นองค์นี้นะครับ บึกเห็นไหมบึกหนา นะครับดูง่ายแบบนี้ ผมชอบและที่สำคัญนะครับผมจะให้พี่ๆมองดินไว้นะครับ ดินเนี่ยจะเป็นดินแบบนี้นะครับนี่ชัดเจนเลยครับ อ่ะ ใครอยากจะเช่าหากับผมนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มาที่ นะครับ AMM3736 หรือพี่จะโทรมาก็ได้โทรมาก็เบอร์ 0634974628 ผมมีบริการปลายทางให้สำหรับพี่ที่ไม่สะดวกโอนนะครับหรือว่าโอนไม่เป็นไม่มีธนาคารนะครับนี่ก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้แต่ถ้าใครโอนเป็นนะครับโอนเถอะครับเพราะว่าเก็บเงินปลายทางกว่าเงินจะเข้ากว่า มีโอกาสไม่รับสิ่งของด้วยนะครับนี่ผมให้บริการสำหรับพี่ๆที่รุ่นใหญ่นะครับที่โอนไม่เป็นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครโอนเป็นนะครับโอนให้ผมเถอะนะครับผมส่งของถึงแน่นอนนะครับเครดิตไม่ได้สร้างแค่วันเดียวนะครับใครชอบอะไรสนใจรายการไหนก็นะครับทักมาพูดคุยกันแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ